มาสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ลูกเลิกเรียนแล้วนะคะ ก็เลย พาลูกมาเดินออกกำลังกายนะคะ ไปรับมาเมื่อกี้แล้วก็ ไม่ได้ไปรับที่โรงเรียนนะคะ รับที่ ป้ายรถเมล์นะคะ มาถึงบ้านแล้วก็ ล้างไม้ล้างมือกินข้าวแล้ว ไม่ได้กินข้าว ล้างไม้ล้างมือกินขนมแล้วก็ พาเดินนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูทุ่งนานะคะ พอดีเมื่อวานขี่รถมาเห็นเขากำลัง เหมือนเกี่ยวข้าวตากข้าวกันแล้วนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปดูนะคะ อันนี้เป็นแถวแถวบ้านเนี่ยนะคะ ทุกคน มันไม่มีบ้านอะไรเลยนะคะ แถวนี้มันอยู่บ้านห่างๆแล้วก็ติดแบบภูเขานะคะช่วงนี้ลูกพลับค่ะทุกคน ลูกพลับก็จะโตเท่านี้แล้ว
果樹園行くだけでも疲れるのに。
นี่ อาจิไซ อาจิไซยังเหลืออยู่นะคะ ทุกคนสวยจังเลย นี่นะคะ นี่เป็นถนนที่ฉันชอบมามาก
行くよ。いて。
มาเดินเล่นนะคะอาจีเต็มอีเหรอ ประมาณสัก4 โมงกว่าๆนะคะตอนนี้ เก็บนี้ไปให้อาเกียว ทำปูปู อากาศกำลังดีเลยนะคะ มาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อของให้อาเกียวนะคะ เนี่ยค่ะ หมู่บ้านก็จะมีอยู่แค่นี้เอง มันอยู่ห่างออกมาจากในตัวอำเภอนะคะ ก็จะไม่มีอะไรเยอะเลย มีเท่านี้ค่ะ แล้วก็ตรงทางออกที่จะออกไปทำงานแค่นั้นนะคะ ที่ที่นั้นอยู่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่นะคะ ทุกคน อันนั้นเป็นเครื่องมัดข้าวนะคะ ตัดมัดข้าว โน่นค่ะ ข้าวสีเหลืองทอง อันนี้นะคะเป็น อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่า อันนี้คือมีไฟนะคะทุกคน กันสัตว์นะคะ ข้าวงามมากค่ะ ดูสิไม่มีหญ้าเลยอ่ะ เขาดูแลดีนะคะ บางทีเห็นเขาลุยไปในป่าข้าวแล้วก็ ถอนหญ้าออกมานะคะ <laughs>
帰りたい。
กลับบ้านแล้วเหรอ กลับบ้านแล้วเหรอ อยากกลับบ้านแล้วอ้วน ไม่
じゃあ行くぞ。ドン。帰るよ。
かわいいだから僕はあげる。
うん。うん。うん、せっかく僕と母ちゃんが綿毛集めてそのところをビデオし忘れたっていうんだからね。ほい。
<laughs>
捨ててきた。うん、本当にママ見てて。そうだね。
มาลูกมา
いくよ。
ว้าวโชเนี่ยค่ะ ก็มีอยู่เท่านี้นะอ๋อก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะคะหมู่บ้านที่แนนอยู่ รอบๆ มีแค่นี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะแยกเป็นหมู่เล็กๆๆๆๆนะคะ เหมือนแบบ บ้านห่างๆอะค่ะทุกคน มันไม่ได้อยู่ติดกัน เพราะว่ามันอยู่บ้านนอกมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้บ้านนอกนะคะทุกคน ไอ้ฮูすごい綺麗。なんかもう一回もう一回。
ねえ、上にやっていい？
うん。
上からね、上に、これね、
綺麗。うん。
残り。
あ、まだある。一本。
やった。じゃあやるね。
うん。
できない、取らないと。
はい、武道館に行くよ。
手で取ると大丈夫。じゃあママ。
แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้คือตรงเขตหมู่บ้านของแนนนะคะ ทุกคน มันมีไม่เยอะนะคะ ตรงนี้มันบ้านห่างเนี่ยสุดจากที่อังขายองุ่นก็คือจบตรงนี้แล้วนะคะ หมู่บ้าน ที่นี่เป็นแบบน้อยๆนะคะ มีไม่กี่ครัวเรือนนะคะ ทุกคน ถึงแล้วนะคะ มาที่เดิมร้านใกล้บ้านあきょどれ？これでいいの？こんにちは。
こんにちは。
どれ？
うん、
あ、これハートちゃん。
どれがいいの？
縦に切る。
เป็นรูปหัวใจ はい。これとこれね。
うん。
はい。お願いします。はい。いいですよ。
お願いします。
うん。うん。あ、今日これの。
どうも、じゃあお願いします。2400円です。
うん。นั่งรอเงินทอนนะคะ มาซื้อของร้าน100 เยนให้อากิโอะนะคะ ซื้อของร้าน100 เยนที่ไม่เคยหมด100 เยนนะคะทุกคน
ランチパックだと多分許されると思う。木村は
อันนี้นะคะ ราคาที่เราไปซื้อมาวันนี้นะคะเนี่ยหมดไปประมาณเนี่ย อันนี้เป็นร้าน100 เยนนะคะ หมดไป 5,395 เยนนะคะ ตกประมาณ 1,500 บาท ก็ อันนี้ไปซื้อผ้าปู เป็นพลาสติกนะคะสำหรับ ปิกนิกนะคะ ของอากิโอะพรุ่งนี้นะคะ อันนี้100 เยนนะคะ ถ้าไม่มีราคาแบบ เพิ่มมาเขาจะราคา100 เยนนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะทุกคนคิตตี้จังนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ของแท้นะคะ ที่ญี่ปุ่นคือถูกนะคะ แต่ว่าอันนี้ sale for sale in Japan only นะคะ มีขายที่ญี่ปุ่นนะคะทุกคน อันนี้ กี่เยน 300 เยนนะคะ อันนี้จะซื้อไปใส่ เสื้อผ้าที่ทำงานนะคะ ใส่เสื้อผ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็น โอเบนโตะนะ ก็จะซื้อไปใส่ไปกินที่ทำงานของตัวเองนะคะ อันนี้ในราคา 100 เยนนะคะ 30 บาท ก็จะเป็นอ๋อ200 เยน 200 เยน 60 บาทนะคะ ก็จะมี2ชั้นนะคะ ใส่ข้าวแล้วก็ใส่กับข้าวนะคะ แล้วก็มีตะเกียบในนี้ด้วยนะคะ 60 บาท อันนี้ก็เป็นกระดาษเช็ดมือ ซื้อให้อาเกียวไป ปิกนิกพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงใส่ เนี่ยค่ะ ถุงใส่โอเบนโตะพรุ่งนี้นะคะ 30 บาท แล้วก็ผ้าเช็ดมือนะคะ 60 บาท ก็คงจะน่ารักตรงนี้เนาะ นี่นะคะ
ほら、もうエリンギだ。
แล้วก็อันนี้เป็นมุ้งครอบสำหรับครอบอาหารนะคะทุกคน 30 เยน แล้วก็พอดีไปเจอถาดอันนี้มา ถาดเหลี่ยมนะคะ ไว้ใส่แบบเวลาเพื่อนมากินข้าวที่บ้านทำข้าวแกงกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากทำข้าวแกงอะค่ะทุกคน ในอนาคตต้องมีคลิปข้าวแกงแล้วนะคะ เราจะทำกับข้าวสัก 3-4 อย่างนี่แหละ เลี้ยงเพื่อนนะคะ อันนี้ ซื้อมา4ใบ แล้วก็ เป็น ตลับนะคะ อันนี้จะซื้อมาใส่ผลไม้ให้อาเกียวนะคะ แยกนะคะ ก็เลยซื้อมาแล้วทีนี้ไม่ได้อยากได้อันนี้นะ อยากได้อันนี้ แต่ว่ามันมาเป็นเซตกันนะคะ อันนี้ก็ 30 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถาดรองทอดนะคะ ถาดทอดสำหรับทอดแล้วก็อันนี้ก็เป็น แผ่นรอง อันนี้แยกนะคะ อย่างละ30อันนี้30อันนี้30นะคะ60 บาท แล้วก็ไม้เสียบ ลูกชิ้นนะคะ ก็จะเผื่อเอามาทำไก่ย่างลูกชิ้นย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวก็ จะทำ แล้วก็อันนี้ก็2ถาดค่ะ ถาดใหญ่เหมือนกันกับอันเมื่อกี้เลยนะคะ คนเนี่ยลืมดูอันนี้อ่ะ อันนี้มัน ถาดละ550เยนนะคะ ตกประมาณ150กว่าบาทนะคะ อันนี้ 2ถาด ก็ 1,000 เยนนะคะ300บาท แล้วก็ นี่ค่ะ ก็เป็นจานแบบรองกินข้าวนะคะ ใบละ100เยนนะคะ กระเป๋ามาใส่ของใส่ ตอนแรกว่าจะใส่เอานี้ให้อาเกียวนะ ก็เลยเดี๋ยวถ้าอาเกียวใส่อันนั้นแม่ก็จะเอาอันนี้ไปที่ทำงานนะคะ แล้วก็กะละมังนะคะ เอามาไว้ล้างผักล้างแบบ ของแบบนะคะ เวลามีผักอะไรเยอะๆใหญ่ๆเนาะ ก็จะใส่อันนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มันคงแพงเพราะถาดอันนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็2อันก็ 1,000 แล้วอะ แล้วก็อันนี้ 4 32 ก็ 2,000 กว่าแล้วนะ เดี๋ยวรอดู เป็นโต๊ะของอาเกียวนะคะ ว่าจะทำอะไรบ้าง วันนี้เนนก็ทำอาหารง่ายๆนะคะ ให้พ่อลูก กินแล้วนะคะ เนนก็จะไปอาบน้ำเพราะว่า เนนไม่อยากกินนะคะ วันนี้ก็เลยว่าจะรีบอาบน้ำแล้วก็จะรีบนอนนะคะ ไข่เจียวไทยนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าทำเป็นแบบนี้ให้ลูกนะคะ เพราะว่าเวลาไปใส่เบนโตะจะได้ใส่ง่ายนะคะ แล้วก็จะเอามาห่อ เอาเบคอนมาห่อนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ห่อแรปนะคะ เนี่ยค่ะ พอเอาไปเข้าเว็บปุ๊บ เขาก็จะ เนี่ยค่ะ ติดกันแบบนี้นะคะ เอานี้นะคะมะเขือเทศนะคะ ไปตกแต่งนิดหน่อยนะคะ เราก็ เอานี้สักใบสองใบนะคะ ไปตกแต่งค่ะ あ、これ、はい。お願いします。ระหว่างนี้ลูกก็จะเตรียมของนะคะ ของตัวเองเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ก็เข้ามาเอาถุงที่จะไปใส่ขยะนะคะあるでしょあのそこก็จะเรียกถามแม่นะคะ ซื้อแมสมาหลายแบบ หลายแบบมาก เพราะว่าบางอันก็ไม่เข้ากับหน้านะคะ เหมือนว่ามันใหญ่ไปคุณครูก็จะไม่ให้ใส่นะคะเขาจะแจ้งมาแบบว่า คืออันเนี้ยมันไม่ เหมือนกับว่า ถ้ามันเป็นแมสที่ไม่เข้าหน้าพอดีเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ใส่เขาก็จะแบบมีคำแนะนำมานะคะ แล้วก็อันไหนที่เป็นแบบ ที่เป็นผ้าอย่างเงี้ยคือเขาไม่ให้ใส่นะคะ ตอนนี้เขาจะแจ้งมาเลยว่าให้เลิกใช้อันที่เป็นผ้านะคะ เหมือนกับว่ามันป้องกันไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมาอย่างนี้นะคะ ที่ญี่ปุ่น ก็วันนี้เราจะราดง่ายเราจะทำแบบ เป็นข้าวแล้วก็เอา อันนี้เป็นปลาแซลมอนนะคะปลาแซลมอนที่เขา แกะเนื้อแล้วนะคะ เขาก็จะมาใส่ในกระปุกแบบนี้นะคะ อันนี้ญาติส่งมาให้นะคะ ทุกคน ส่งมาให้จาก โยโกฮาม่านะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ไข่ปลาแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะทุกคน อันนี้นันก็ไม่กินอีกนะคะ คนพ่อลูกก็จะชอบนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปให้สองคนพ่อลูกกินข้าวก่อนค่ะโอไฮโอโกไซมา
おはようございます。
กินข้าวนะลูก นี่นะคะ ก็จะเป็นเซตข้าวตอนเช้า
กินข้าว
มันกินข้าวครับいただきます
いただきます。
หนาวไหมลูก หนาวไหม
うん。
寒いไหม ไม่หนาวเหรอ
いや、ちょっとは寒い。
อืมหนาวน่ะ
それとママごめん、昨日は。だってね、2階にないないって言った本1階にあったわ。
何？
にゃんこ大戦争の公式ファンブック。
あ、
これで有利に進める。
あ、あったの？
うん。
はい、よかった。ご飯ね、ちょっとママお、
誰がやったかわかんないけど、多分父ちゃんが片付けたみたい。
あ、そっか。ママちょっとお弁当作るからね。ゆっくり食べてね。
うん。
วันนี้ก็จะใช้เป็นสาหร่ายเกาหลีนะคะ ที่เป็นแบบทอดนะคะ 1แผ่น ก็จะเอาแรปมาก่อน1แผ่นนะคะ
じゃあ一回それで
แล้วก็เอามือแตะเกลือหน่อยนิดหน่อยนะคะทุกคน ข้าวจะได้นัวๆนะคะ โอเค แล้วก็เอาข้าวใส่ลงไป บอกว่าอยากกินอันนี้นะคะทุกคน เอาชาเกะใส่ไปในนี้อีกนะคะ ปลาแซลมอนใส่ไปในนี้อีก
やばいやばいやばい。
เพราะว่าเมื่อวานคุยกันแล้วนะคะ ถามกันแล้วว่า จะเอาอะไรบ้างนะคะ เพราะว่านานๆทีทำเบนโตะก็จะ ถามก่อนว่า
どういうことってわかんなくなる。
อยากกินอะไรนะคะ จากนั้นก็เอา สาหร่ายนะคะ มาห่อด้านล่าง แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่กันนะคะทุกคน นี่ค่ะ สุดท้ายนะคะ สุดท้าย จากนั้นอันนี้นะคะ ก็ราดซอสลงไปนะคะทุกคน ค่ะ อย่างนี้ แล้วก็ สุดท้ายนะคะ ใส่ถั่วลงไป อย่างนี้นะ อย่างนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ แล้วก็ เห็นหน้าตาของอาหารที่เราใส่ลงไปทุกชิ้นนะคะ จากนั้นก็จะมา นี่นะคะ เดี๋ยวเอา องุ่นนะคะ ใส่ในเบนโตะไปให้ลูกด้วยนะคะ เป็นผลไม้นะคะทุกคน อันนี้นะคะเอ้ย เป็นองุ่นพันหัวใจนะคะ นี่ค่ะ ชื่อพันธุ์ว่า My Heart นะคะ My Heart โตะนะคะ แล้วก็อันนี้ ชื่อพันธุ์ว่า ยูโฮนะคะ เหมือนจะมีเป็นก้นๆเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เท่าไหร่ พันธุ์ยูโฮนะคะ ก็ใส่ไป6ชิ้นพอนะคะ เดี๋ยวจะเยอะไปนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมไปนะคะ ในเซตสำหรับกินข้าวนะคะ ก็จะมีตะเกียบ กล่องข้าวนะคะ แล้วก็ ผลไม้นะคะ แล้วก็ กระดาษสำหรับเช็ดมือนะคะ แล้วก็กระติกน้ำนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณครูให้เตรียม ไปนะคะ เขียนมาเลยนะคะ อันนี้ที่อาเกียวเตรียมเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบัตรรถบัสนะคะ ทุกคนที่จะต้อง วันนี้เขาจะนั่งรถบัสไปนะคะ เขาไม่ได้นั่ง รถโรงเรียนไปนะคะ ฉะนั้นเขาก็จะมีรถบัสมีบัตรผ่านรถบัสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารวัดไข้นะคะ ที่อาเกียววัดทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็ คุณครูอนุญาตให้ซื้อ ขนมที่ตัวเองชอบไปได้นะคะ200 เยนไม่เกินนี้นะคะ ดูพ่อกับลูกไปซื้อมานะคะ ถ้าเนนไปซื้อเนนไม่ให้ซื้ออันนี้แน่ๆเลยนะคะ แต่ว่า ก็ตามใจนะคะ ซื้อมาแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นที่ปูนั่งนะคะ ซื้อมาจากร้าน100 เยนเมื่อวานนี้นะคะ ปูเวลากินข้าวนะคะ แม่บอกว่าให้เขียนสวยๆนะคะ แต่เขียนสวยขึ้นเยอะแล้ว ว้าคิเด